หลังจากที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านไป 2 เกมครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่าผลงานของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นค่อนข้างน่าผิดหวังพอสมควรเลยพอในโลกแห่งความเป็นจริงครับ การได้ 2 แต้มกับการพบกับฟูลแลมและก็คริสตัลพาเลซเชื่อได้เลยครับว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่เหล่าบรรดาสาวกเดอะค็อปหลายคนแทบจะไม่เชื่อสายตาใช่ไหมล่ะครับ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ต้นฤดูกาลเท่านั้นเพราะเรายังมีเส้นทางยาวไกลครับในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และเมื่ออดีตไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เราก็ต้องแก้ไขอนาคตให้ดีขึ้นครับ โดยโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ของซีซั่นประจำฤดูกาล 2022-2023 ทางหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับ จะลงทำศึกวันแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยในแมตช์แรกครับจะเป็นการบุกไปเยือนโอลด์ทราฟฟอร์ดของทางยูไนเต็ดก่อน ซึ่งการแข่งขันแมตช์ดังกล่าวครับจะมีขึ้นในวันอังคารที่ 13 สิงหาคม เวลา 2 นาฬิกาตรงตามเวลาในประเทศไทยครับและเช่นเคยครับว่าเมื่อมี matchday ที่น่าสนใจทางช่อง LiverpoolToday ก็ไม่พลาดที่จะพาเพื่อนๆทุกคนครับไปวิเคราะห์เจาะลึกรวมถึงคาดการณ์11 ผู้เล่นตัวจริง และทายผลการแข่งขันว่าจะออกมาเป็นยังไง เอาเลยครับ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือสถิติการพบกันระหว่างทั้งสองทีมกันก่อนเลย โดยถ้าพูดถึงผลงานการพบกันระหว่างทั้งสองทีมเมื่อฤดูกาลก่อน ทั้งแมนยูและก็ลิเวอร์พูลครับ พวกเขาเจอกันในรายการพรีเมียร์ลีก 2 เกม และก็ได้มาเจอกันในเกม friendly match ที่กรุงเทพอีก 1 เกม ในซีซั่นที่แล้วอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าทางหงแดงของพวกเรานั้นซัดยูไนเต็ดไปมากถึง 9 ประตูรวมทั้ง 2 นัด โดยเกมแรกเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป0-5 ก่อนแมตช์ที่ 2 ครับจะกลับมาเล่นในแอนฟิลด์ก็ยังคงเป็นทางหงแดงที่สามารถเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้4-0 ครับ ครั้งนี้กลับเป็นทางลิเวอร์พูลครับที่เพลี่ยงพล้ำต่อทางยูไนเต็ดและพวกเขาแพ้กับแมนยูไป0-4 เอาเลยครับ ต่อมาเราจะมาต่อกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อน ต้องบอกตามตรงครับว่าในซีซั่นนี้ฐานะของปีศาจแดงออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่จริงๆ เพราะณปัจจุบันพวกเขานั้นรั้งอยู่อันดับบ๊วยในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 2 นัดมี 0 คะแนน แถมลูกได้เสียครับก็ยังติดลบไปถึง 5 ประตู การพ่ายแพ้ไบรตันไป 1-2 ในโอลด์ทราฟฟอร์ด และการบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดที่ Gtech Community Stadium ทำให้สถานการณ์ของพวกเขานั้นค่อนข้างหลังพิงฝาครับเพราะนอกจากฟอร์มการเล่นในสนามที่ไม่ดีแล้ว ปัญหาหลังบ้านของพวกเขาครับก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ นั่นก็คือการประท้วงของกลุ่มแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อตระกูลเกลเซอร์ อย่างไรก็ตามครับพอกลับมาดูความพร้อมก่อนเกมที่จะพบกับลิเวอร์พูลในกลุ่มนักเตะที่ยังไม่สามารถลงสนามให้กับแมนยูได้แน่ๆ นั่นก็คือ 2 รายที่ยังคงได้รับอาการบาดเจ็บครับก็คือในรายของดาวรุ่งชาวอุรุกวัยอย่างฟาคันโด ปาริสตีและแนวรับสัญชาติสวีเดนอย่างวิกตอร์ รินเดเลฟส่วนนักเตะที่จะได้ลุ้นกลับมาลงสนามในเกมนี้ครับก็คือในรายของอองโตนี่ มาร์ซิยาลอย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอีกทีครับว่าจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน ส่วนสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับทั้ง2เกมที่เกิดขึ้นในลีกครับเอริกเทนฮากเลือกใช้แผนการเล่นที่แตกต่างกันเกมหนึ่งใช้ระบบ 4-3-3 ส่วนอีกเกมก็เลือกใช้ระบบ 4-2-3-1 แต่สุดท้ายครับผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ยังคงไม่ตอบโจทย์และก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอีกซึ่งเชื่อว่าในเกมนี้ครับเอริกเทนฮากน่าจะจัดทีมมาในระบบ 4-2-3-1 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาวสเปนอย่างดาบิดเดเคอาแนวรับ4คนของพวกเขาในเกมนี้ครับแบ็คขวาน่าจะเป็นในรายของเดียโกดาโลคู่เซนเตอร์อาจจะเลือกทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมมายืนประสานงานร่วมกับแนวรับชาวฝรั่งเศสอย่างราฟาเอลวารานส่วนแบ็คทางฝั่งซ้ายครับก็คือทางด้านของลุคชอว์คู่มิดฟิลด์ตัวรับ2คนครับเชื่อว่าทางด้านของเฟร็ดจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับคริสเตียนอีริกเซนต่อมาขยับขึ้นไปที่มิดฟิลด์ตัวรุก3คนครับน่าจะประกอบไปด้วยทางด้านของจาดอนซานโชทางขวาบรูโน่เฟร์นันเดสตรงกลางและก็ทางซ้ายครับเป็นมาคัสรัตฟอร์ดและก็เชื่อว่าหน้าเป้าหนึ่งเดียวของพวกเขาครับยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโด และพอตัดภาพมายังทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับต้องบอกเลยครับว่าผลงานของทางหงแดงนั้นอาจจะไม่ได้เลวร้ายเหมือนทางยูไนเต็ดเพราะตลอด2เกมอย่างที่ได้กล่าวไปลิเวอร์พูลนั้นเก็บได้เพียงแค่2แต้มจากการบุกไปเสมอฟูแล่ม2-2 และการเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซอีก1-1 เก็บได้เพียงแค่2คะแนนรั้งอยู่อันดับ12ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันแน่นอนครับอย่างที่หลายคนนั้นทราบกันว่าปัญหาหลักๆที่ทางหงแดงต้องเจอในช่วงต้นซีซั่นก็คือเหล่าบรรดานักเตะภายในทีมเริ่มได้รับอาการบาดเจ็บกันไปแล้วหลายคนก่อนเปิดซีซั่นครับมีในรายของเควินเคเลเฮอร์อเล็กออกเล็กชัมเบอร์เลนและก็ดิโอโกโจตาก่อนจะตามมาด้วยชุดที่2ครับเคอร์ติสโจนอิบราฮิมาโกนาเต้คอสตาซิมิคาสนาบีเกอิตารวมถึงในสัปดาห์ก่อนครับก็มีในรายของเตียโกอาคันทาร่าและก็โจเอลมาติปแถมดาวินนูนเยสครับก็ยังติดโทษแบนในเกมที่พบกับคริสตัลพาเลซอย่างไรก็ตามครับท่ามกลางข่าวร้ายทั้งหมดครับก็ยังคงมีข่าวดีขึ้นมาอยู่บ้างเพราะในเกมนี้ทางหงแดงจะได้ทางด้านของโรบาโตฟริมิโนกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังจากที่หายตั้งแต่ในเกมที่พบกับพาเลซแต่คล็อปยังไม่ตัดสินใจเสี่ยงจะส่งลงสนามส่วนแข้งคนอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวไปครับก็น่าจะพร้อมให้กับทางเยเกนคล็อปจัดตัวลงสนามพบกับทางยูไนเต็ดทั้งหมดและคาดว่าเยเกนคล็อปน่าจะวางระบบมาในระบบ 4-3-3 นำโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาวบราซิลอย่างอาริซอนเบรเกอร์แนวรับ4คนไล่จากขวาไปซ้ายครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์น่าจะปรับเปลี่ยนจากนัทฟิลิปเมื่อสัปดาห์ก่อนมาใช้ในรายของโจโกเมสยืนประสานงานร่วมกับเวอร์จิลฟานไดค์โดยมีทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันครับยืนเป็นแบ็คทางฝั่งซ้ายขยับขึ้นมาแผงมิดฟิลด์ตรงกลาง3คนครับน่าจะประกอบไปด้วยทางด้านของกัปตันทีมอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันจะยืนประสานงานร่วมกับฟาบินโยและก็ดาวรุ่งอย่างฮาวิเอเลียตโดยมี3ตัวรุกในแดนหน้าก็คือทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาโรบาโตฟริมิโนที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาและก็ทางด้านของหลุยส์ดีอาร์สเอาเลยครับแล้วเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยการคาดการผลการแข่งขันว่าจะออกมาเป็นยังไง หากพูดกันตามรูปเกมที่ได้ดูตลอด 2 เกมที่ผ่านมาครับ ต้องบอกเลยครับว่าหากพูดตามเนื้อผ้าลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างดูดีกว่าทาง Manchester United พอถึงแม้ว่าจะเสมอมาทั้ง 2 เกมครับ แต่รูปแบบการเข้าทำของลิเวอร์พูลนั้นก็ยังคงดูอันตรายเหมือนเดิม เพียงแต่พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนจังหวะอันตรายให้กลายเป็นประตูได้เพียงเท่านั้นเอง ซึ่งพอตัดภาพไปยังทางฝั่งปีศาจแดงครับ รูปแบบการเล่นของพวกเขายังคงไม่ชัดเจน ยังไม่สามารถแก้ pressing ในจังหวะสำคัญได้ แถมยังมีความผิดพลาดให้เห็นในหลาย ๆ จังหวะ นั้นจึงเชื่อว่าในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลยังคงทำได้ดีกว่า และน่าจะบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ 2-0 ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์และร่วมพูดคุยไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลย ยังไงก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ LiverpoolToday ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ